บริษัทอื่น ๆ อย่างไร และอะไรที่เขาท่านนี้ตัดสินใจเลือก Atomy เป็นที่หนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือแรงๆต้อนรับ Star Master ทิพวรรณซูซูกิขึ้นบนเวทีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะสำหรับปีนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทั้งทางบ้านแล้วก็ในห้องนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเห็นโอกาสแล้วก็เห็นความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะ ความสำเร็จเนี่ยปุ้ยกำลังจะบอกว่าบางคนมองไม่เห็นค่ะ บางคนมองเห็น อันนี้มันเป็นเรื่องแปลกมากๆนะคะ แต่วันนี้ปุ้ยอวยพรไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนทั้งห้องนี้เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ปุ้ยมีโอกาสได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทค่ะ ในครั้งแรกค่ะที่ปุ้ยทำธุรกิจอะโทมี่นะคะ สิ่งแรกเลยที่ปุ้ยตัดสินใจทำนอกจากสินค้าที่เราชอบแล้วนะคะ ปุ้ยมองถึงบริษัททันที แต่สิ่งหนึ่งที่ปุ้ยมีโอกาสนะคะ แล้วก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่ง ได้รู้จักบริษัทเร็วมากๆค่ะ หลังจากที่ใช้สินค้าเพียงหนึ่งครั้ง ปุ้ยตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินไปประเทศเกาหลีใต้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของปุ้ยนี่ก็คือเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นบริษัทเร็ว เราเข้าใจนะคะบริษัทได้เร็วขึ้น เรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วเร็วขึ้น มันก็ทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นเนื้อหาที่สำคัญมากๆ แต่ท่านใดในปีนี้ที่ยังลังเลอยู่ ปุ้ยอยากให้ทุกคนตัดสินใจนะคะให้เร็วขึ้นนะคะ และคนที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ ไม่ทราบมีคนใหม่เยอะไหมคะวันนี้ มีคนใหม่เยอะไหมคะ ปุ้ยว่าวันนี้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ และปุ้ยเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีทองสำหรับทุกๆคนค่ะนะคะที่เข้ามารู้จักกับธุรกิจอะโทมี่ค่ะ แน่นอนค่ะ การทำธุรกิจอะโทมี่นะคะ ปุ้ยเป็นนักธุรกิจที่ประเทศญี่ปุ่น ปุ้ยทำธุรกิจมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มากลับมาเมืองไทยได้ประมาณหกปีนะคะ มาอยู่เมืองไทยได้แค่หกปีนะคะ ชีวิตปุ้ยอยู่ที่เมืองนอกนานนานกว่าเมืองไทย อยู่ได้มากกว่าเมืองไทย เพราะฉะนั้นบางทีภาษาปุ้ยจะมีภาษาแปลกๆออกมา ก็ยังแปลกอยู่นะทุกวันนี้ ยังยังไม่เหมือนทุกคนก็ยังแปลกอยู่นะคะ แต่ก็เริ่มชินกับประเทศไทยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ความมั่นคงที่สำคัญคือความมั่นคงของบริษัท ความมั่นคงและมั่นคงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ความมั่นคงและยั่งยืนนั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดของบริษัทที่เราจะต้องมาร่วมงานด้วยนะคะปุ้ยเชื่อว่าวันหนึ่งนะคะ เราเคยประสบความสำเร็จ และเราก็ยังคงอยากจะประสบความสำเร็จเช่นกัน ในห้องนี้ทุกๆท่านก็คงอยากจะประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะ จึงมานั่งฟังตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องเลือกค่ะ เลือกและตัดสินใจให้เร็วที่สุดค่ะ การตัดสินใจของปุ้ยครั้งแรกก็คือการตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ค่ะ ก่อนที่ปุ้ยจะตัดสินใจนะคะทำธุรกิจนี้ปุ้ยเข้ามาเรียนรู้ก่อนค่ะ นะคะว่าบริษัทมีความมั่นคงแค่ไหนอย่างไร นะคะบริษัทมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เราต้องเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของรายได้ด้วยนะคะแต่วันนี้ไปพูดถึงเรื่องของบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นทำไมดิฉันถึงเข้ามาทำธุรกิจอะโทมี่เพราะความมั่นคงที่อะโทมี่มีให้กับเรานะคะทุกๆครั้งที่ปุ้ยเดินเข้ามาในบริษัทนี้นะคะทุกๆครั้งมันจะเกิดแต่ความมั่นใจค่ะ ในตลอดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงวันนี้ปุ้ยทำมาเจ็ดปีแล้วนะคะสิ่งที่ปุ้ยไม่เคยที่จะเลือนเลือนหายไปเลยก็คือความมั่นใจ มั่นใจในการทำธุรกิจอะโทมี่มากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันค่ะ ไม่ใช่ลดน้อยลงเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจแพลตฟอร์มค่ะซึ่งเป็นธุรกิจของยุคนี้สมัยนี้จากนี้เป็นต้นไปทุกคนต้องเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มแล้วใครยังไม่รู้จักแพลตฟอร์มบ้างคะ นะคะทุกคนเข้าใจแพลตฟอร์มดีทุกคนซื้อใช้เรียกรถแท็กซี่ก็ใช้แพลตฟอร์มถูกต้องไหมคะ ทานอาหารเป็นไงคะเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นไงคะ สั่งกันเก่งมากคุณแม่ยังสั่งเป็นเลยคุณแม่ที่บ้านก็สั่งเป็นนะคะทุกคนใช้แพลตฟอร์มโดยไม่รู้ตัวนะคะแต่คุณไม่ได้เป็นหุ้นส่วนค่ะ ถูกต้องไหมคะ คุณต้องยอมรับค่ะคุณได้แต่ใช้แพลตฟอร์มนั้นๆแต่คุณไม่มีสิทธิ์เป็นหุ้นส่วนของเขาเลย แต่วันนี้ค่ะอะโตมี่เปิดโอกาสให้คุณเป็นหุ้นส่วนของเขาค่ะ คุณจะดึงมาหุ้นส่วนที่อะโตมี่ให้กับเรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะดึงส่วนนี้มามากเท่าไหร่ ดึงมาให้ได้มากเท่าไหร่คุณต้องสร้างแพลตฟอร์มให้ใหญ่ที่สุดค่ะโอเคไหมคะ เราทุกๆคนคือเจ้าของแพลตฟอร์ม เรามีหน้าที่ทำให้แพลตฟอร์มของเรายิ่งใหญ่ และมีคนจำนวนมากอยู่ใต้อยู่ใต้กันอยู่ใต้แพลตฟอร์มของพวกเราทุกๆคนนะคะวันนี้ฟังแล้วเคลียร์นะคะ อย่าอย่างงนะคะอย่าสับสนนะคะเพราะฉะนั้นการทำแพลตฟอร์มของเราแล้วเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้โดยที่เราคิดให้เป็นค่ะคิดแบบอะไรคะ คิดแบบเจ้าของธุรกิจค่ะ โอเคไหมคะ เราจะสร้างแพลตฟอร์มนี้แบบเจ้าของธุรกิจค่ะ โดยที่มีท่านประธานปัคฮังกิวนะคะเป็นผู้นำของพวกเราเป็น chairman ของพวกเรานะคะ วันนี้ค่ะ ใครไม่รู้จักท่านประธานปัคฮังกิวบ้างคะ รู้จักกันทุกคนเลยนะคะ มีคำพูดอยู่คำหนึ่งปีนี้เขาบอกว่า คำพูด จะเหนือเหนือทุกสิ่ง อันนี้ยังไม่เป็นทางการนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดของเราทุกๆคำ ที่ออกมา จากปากของเราจะเป็นสิ่งนั้นค่ะ คุณเชื่อไหมคะ สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิด มันจะออกมาตามที่เราพูดและคิดนั่นเองนั่นคือสิ่งที่ท่านประธานพูด โอเคไหมคะและท่านประธานเป็น chairman ค่ะเป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นผู้ที่ ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมานะคะ ดังนั้นแล้ว เราก็มั่นใจตอนนี้ปุ้ยมั่นใจกับท่านประธานมากๆนะคะคิมแทยอนค่ะซ้ายมือนะคะคิมแทยอนก็เป็นผู้บริหารฝ่ายการตลาดในเรื่องของ global business นะคะสเวซึงกลก็เช่นกันค่ะ สเวซึงกลก็เช่นกันค่ะเป็น ผู้บริหารค่ะ ขอโทษนะคะปัก เป็นผู้บริหารเช่นกันค่ะที่เข้ามาร่วมมือกันนะคะทำให้บริษัทนี้สมบูรณ์ได้นะคะ อ่าทีนี้เราบอกว่ายอดขายในต่างประเทศค่ะนะคะตอนนี้ยอดขายของเรา หกหมื่นหกพัน ล้านบาท หกหมื่นหกพัน ล้านบาทนี้นะคะเป็นยอดขายของ รวมทั้งตอนนี้ประเทศเกาหลีค่ะมียอดขายนะคะน้อยกว่าตอนนี้ประเทศต่างประเทศในในสาขาทั่วโลกค่ะมียอดขายมากกว่าประเทศเกาหลีใต้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรากำลังจะบอกว่านะคะใน global ของพวกเรานี่ค่ะกำลังเจริญเติบโตมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรา เราโชคดีไหมคะที่มีเปิดหลายๆสาขา หรือว่าไม่เกี่ยวกับฉัน เกี่ยวนะคะเพราะยอดขายทั่วโลกมัน all sale ทั้งหมดเลยคุณจะเก่งคุณจะขายน้อยขายมากยังไงก็ตามแต่มีลำดับที่ได้กันเท่าๆกันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นพอยิ่งเปิดเยอะๆหลายประเทศปุ๊บมันก็จะทำให้พวกเราเติบโตไปด้วยกันนั่นเองนะคะ การเติบโตไปพร้อมกันทั่วโลกค่ะวันนี้ค่ะจำนวนสมาชิกทั้งหมดสิบหกล้านคนนะคะซึ่งถามบอกว่าเยอะไหมคะ ปุ้ยมองว่ายังไปได้อีกไกลมากๆเพราะทั่วโลกเรามีถึงกี่พันคนคะ เจ็ดพัน ล้านคนค่ะดังนั้นแล้วปุ้ยบอกว่าคนในห้องนี้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเป็นผู้สำเร็จได้ อยู่ที่เราคิดและพูดออกมาเท่านั้นเอง โอเคไหมคะปุ้ยเชื่อว่ามีคนหลายคนมีสมาชิกหลายท่านที่ตัดสินใจสำเร็จแล้วปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจสำเร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จำนวนสมาชิกของประเทศเกาหลีใต้นะคะมี สาม สามล้าน สามจุดห้า ล้านคนเพราะฉะนั้นถามบอกว่าเป็นไงคะ ในต่างประเทศมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและจะมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ค่ะบริษัทของเราเติบโตนะคะเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าตอนนี้ไปไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคะยี่สิบเจ็ดประเทศบวกเกาหลีใต้เข้าไปด้วยก็เป็นยี่สิบแปดประเทศรวม ยุโรปเข้าไปด้วยก็เป็นห้าสิบสี่ประเทศ แล้ว สามารถที่จะสมัครได้แล้วก็ใช้สินค้าอะโตมี่ได้ไปถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ประเทศแล้วสุดยอดไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นสินค้าของเรานะคะสามารถแนะนำได้ทั่วโลกเลยจริงๆนะคะดังนั้นแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าวันนี้เราแนะนำได้เฉพาะสินค้าในประเทศไทยนะคะเราสามารถแนะนำสินค้าต่างประเทศแนะนำคนต่างประเทศให้ซื้อสินค้าอะโตมี่ได้ในทั่วโลกนี้นะคะมูลค่าส่งออกค่ะสะสม หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะคะซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะได้รับรางวัลท็อปมูลค่าส่งออกถึงสามร้อยล้านดอลลาร์ด้วยกันนะคะ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เท่ากับเท่าไหร่คะคิดตึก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  เก้าพัน ล้านบาทค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไงคะสุดยอดใช่ไหมคะมีการส่งออกอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็มีตัวเลขให้เราได้ดูชัดเจนมากๆนะคะในปี สองพันสิบเก้า ค่ะท่านประธานนะคะปาร์คฮังกิวได้รับรางวัลชมเชยจากท่านประธานาธิบดีซึ่งท่านประธานบอกว่าไงคะผมเป็นเด็กหลังห้องผมเป็นผู้ชายเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งไม่เคยได้รับรางวัลอะไรเลยในขณะที่เป็นนักเรียนแต่เมื่อท่านอายุมากขึ้นท่านกลับได้รับรางวัลจากท่านประธานาธิบดีประเทศเกาหลีใต้วันนี้พวกเราเป็นไงคะเคยได้รับรางวัลจากโรงเรียนบ้างไหมคะไม่ได้ใช่ไหมเราเราปุ้ยเป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่งเลยนะคะไม่เก่งเลยเรียนเรียนได้ได้สอบได้ท้ายๆด้วยแต่สุดท้ายแล้วค่ะวันนี้เราอายุขนาดนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้รับรางวัลอะไรแต่วันนี้เราอยากประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะเราอยากประสบความสำเร็จมากๆเลยยังไงยังไงแล้วก่อนตายก็ขอประสบความสำเร็จสักครั้งหนึ่งละกันโอเคไหมคะมันเกิดเป็นความรู้สึกดีๆสำหรับเราในชีวิตหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะพวกเราค่ะสามารถทำธุรกิจอะโทมี่ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ทำธุรกิจอะโทมี่แล้วสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆนะคะมันมันมีตัวการันตีให้กับเราแล้วว่านะคะบริษัทของเราค่ะเป็นบริษัทขายตรงนะคะติดอันดับสิบของโลกค่ะเป็นยังไงคะดูแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะอะโทมี่ไม่รู้จักเราไม่รู้จักค่ะแต่คนข้างนอกเขารู้จักโอเคไหมคะคนทั่วโลกเขารู้จักค่ะวันนี้เราต้องรู้จักได้แล้วค่ะว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่มาแรงมากๆนะคะแต่ต้องถูกวิธีนะเราต้องมาแรงแบบถูกวิธีนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรานะคะอยู่ในติดอันดับสิบของโลกเนี่ยค่ะถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เพราะเราตอนที่ได้รับรางวัลนี้ตอนนั้นก็สิบสามปีนะอายุสิบสามปีวันนี้ผ่านมาเป็นสิบห้าปีตอนนี้ผ่านมาสิบห้าปีแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่าวันนี้เราต้องตบมือให้กับอะโทมี่นะคะว่าสามารถนะคะเติบโตเป็นอันดับที่สิบของโลกได้สุดยอดไหมคะค่ะและผู้นำของเราค่ะนะคะก็เป็นผู้นำนะคะที่ปาร์คฮังกิวค่ะเป็น ซี อี โอ นะคะเป็น เข้ามาอยู่ในสมาสมาคมขายตรงของโลกได้นะคะซึ่งถามบอกว่าการที่ท่านประธานของเราจะเข้าไปอยู่ในสมาชิกขายตรงของโลกได้ไม่ใช่เข้าไปใครๆก็เข้าได้หรือถูกคัดเลือกนะคะคุณต้องมียอดขายไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทค่ะคุณถึงจะเข้ามาได้ก็ยังอีกก็ยังต้องมีการคัดเลือกเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นการที่ท่านประธานสามารถเข้าไปอยู่ในสมาคมขายตรงของโลกนี้ได้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นเกียรติยศมากๆนะคะดังนั้นแล้ววันนี้พวกเราก็อยู่ในบริษัทที่มั่นคงนั่นเองนะคะ ท่านประธานปักฮังกิวค่ะนะคะ เป็นประธานที่ได้ชื่อว่าเป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ คุณว่าประเทศเกาหลีใต้มีบริษัทเยอะไหมคะ แต่ท่านประธานเป็นคนหนึ่งที่ได้รางวัลนี้เป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพที่สุดในเกาหลีใต้คุณคิดว่าบริษัทของเรามีความน่าเชื่อถือไหมคะ มีความน่าเชื่อถือมากๆค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆว่าเรากำลังอยู่ในบริษัทที่มั่นคงนั่นเองนะคะและเป็นบริษัทที่น่าทำงานนะคะโดยการมีการบริหารแบบซื่อตรง นะคะวันนี้ค่ะเทรนด์ของธุรกิจโลกคุณไม่ซื่อตรงคุณอยู่บนโลกใบนี้ยากนะคะ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นบริษัทที่ซื่อตรงกับบริษัทที่ซื่อตรงเท่านั้นเขาถึงจะสามารถจับมือกันได้ค่ะ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องจับมือกับบริษัทหรือการมีการบริหารบริษัทต่างๆเนี่ยค่ะเราต้องบริษัทต่างๆระดับโลกเหล่านี้ค่ะเขามันต้องอยู่ในบริษัทที่อยู่ในแรงเดียวกัน นะคะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเขาเรียกอะไรเลเวลเดียวกันนะคะถึงจะทำให้เขาจับมือกันเพราะฉะนั้นวันนี้บริษัทอะโทมี่เป็นบริษัทที่ทั่วโลกยอมรับนั่นเองนะคะว่าเป็นบริษัทที่ซื่อสัตย์ค่ะแล้วความซื่อสัตย์ของเขามาจากอะไรคะ มาจากนี่ค่ะป้าย ซี ซี เอ็ม เนี้ยท่านประธานขอตั้งแต่ปี สองพันเก้า ค่ะ ฟังดีๆนะคะ อะโทมี่เปิดตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะท่านประธานขอใบนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นทำธุรกิจแต่ไม่ได้เลยค่ะ นะคะไม่ได้เขาไม่ให้สคบซึ่ง ซี ซี เอ็ม เนี้ยเปรียบเสมือนสคบประเทศไทยนั่นเองนะคะเหมือนสคบก็คือคุ้มครองผู้บริโภค นะคะแต่การคุ้มครองของผู้บริโภคของประเทศเกาหลีมีศักดิ์มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนั่นหมายถึง ถ้าคุณเป็นบริษัทที่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะไม่ว่าคุณจะขายของเกินราคาราคาไม่สมกับคุณภาพของสินค้าเหล่านี้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ตรานี้เลยนะคะตรานี้จะได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งครั้งค่ะสอบหนึ่งครั้งได้ได้อยู่ตรงนั้น ซี ซี เอ็ม อยู่สองปีแล้วคุณต้องสอบใหม่อีกสองปีคุณคุณอ่ะสอบใหม่แล้วได้ก็คืออยู่อีกสองปี พอหมดสองปีก็ต้องสอบใหม่เพื่อจะได้อีกสองปีคุณคิดว่าง่ายไหมคะ เพราะฉะนั้นบริษัทที่สามารถได้ติดกันแปดครั้งมีไม่ถึงสิบบริษัทค่ะ ฟังดีนะคะ แต่โตมี่ได้ทั้งหมดสามครั้งซ้อนแล้ว โอเคไหมคะ ฟังดีนะคะ เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือมากๆ วันนี้ค่ะอะโตมี่บอกกับตัวเองค่ะว่าอะโตมี่จะทำให้ได้มากขึ้นมากขึ้น พยายามทำรักษา ซี ซี เอ็ม นี้ไว้ ให้พวกเรามั่นใจในการทำธุรกิจนั่นเอง ดีไหมคะ นะคะ สมาชิกของเราค่ะ พลิกออกมากล่องมีมีตรา ซี ซี เอ็ม เขาจะบอกว่าเขามั่นใจในสินค้าที่มีตรา ซี ซี เอ็ม คนประเทศเกาหลีใต้นะคะ ว่าสินค้าของเขาซื้อมาเขาไม่ถูกเอาเปรียบนั่นเอง แล้วบอกว่าตรานี้ได้มาอย่างยากเย็นมากๆ แต่ท่านประธานก็คว้ามาได้ค่ะ ตบมือให้กับท่านประธานด้วยค่ะ นะคะ การบริหารซื่อตรงแบบนี้ค่ะ ชาวโลกจับตามองนะคะ ทุกๆคนจับตามองบริษัทนี้ว่าบริษัทที่มันเกิดมาจากศูนย์ติดลบค่ะ แต่บริษัทนี้สามารถเติบโตได้เบอร์นี้ ปุ้ยคิดว่ามีไม่กี่บริษัทหรอกค่ะที่สามารถทำได้แบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะสื่อต่างๆนะคะ สื่อโทรทัศน์ทีวีนะคะ หนังสือ Flock Fortune นะคะ ดังๆ หนังสือเหล่านี้นะคะ ก็ไปมีการสัมภาษณ์ท่านประธานว่าท่านประธานเปิดเติบโตมาได้อย่างไร เป็นบริษัทที่เป็น exponential เป็นบริษัทที่ก้าวกระโดดได้ขนาดนี้ คุณบริหารงานอย่างไร อันนี้เป็นที่จับตาของคนทั่วโลกจริงๆนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกเป็นไงคะ มั่นใจค่ะ เวลาที่คุณจะต้องออกไปเจอ partner ค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องพูด อันแรกเลยค่ะ เราต้อง present บริษัทค่ะ ฟังดีนะคะ วันนี้มีคนหลายๆคนที่บอกว่า ดิฉันทำธุรกิจอะโทมี่ตั้งใจมากๆเลย ทำงานหนักมากๆเลย ทำไมฉันถึงไม่โต โอเคไหมคะ เคยมีคนแบบนี้อยู่ในหัวสมอง ทำไมฉันถึงไม่ไม่ได้เหมือนในสิ่งที่ฉันทำ บางทีเราต้องกลับมาดูตัวเองค่ะ เราลืม present บริษัทไปหรือเปล่า เรามัวแต่ present ตัวเองไปหรือเปล่า วันนี้นะคะ เราผิดพูดผิดนิดนึงเขาก็โกรธเราแล้วค่ะ แต่ถ้าเขามั่นใจในตัวบริษัทปุ้ยบอกเลยค่ะ เขาไม่เลิกใช้ค่ะ เขาจะไม่เลิกใช้สินค้าของเราค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะจำ point ของบริษัทนะคะ ว่าบริษัททำเกียรติคุณอะไรไว้ให้กับพวกเราให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่พูดว่า absolute quality absolute price ค่ะ เป็นสิ่งที่ปุ้ยเป็นปุ้ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่ใช้ชอบใช้ของดีๆปุ้ยเชื่อว่าทุกๆคนก็ชอบใช้ของดีถูกต้องไหมคะ แต่มันแพง โอเคไหมคะ มันแพงแล้วมันใช้อย่างต่อเนื่องไม่ได้ พอใช้ต่อเนื่องไม่ได้ก็สวยไม่เสร็จสักทีหนึ่ง เป็นไหม ใครเป็นมั่ง ฉันสวยไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คุณจะต้องสวยเสร็จสมบูรณ์กับอะโทมี่แน่ๆ เพราะอะโทมี่มีคำว่า absolute quality absolute price นั่นหมายถึงสินค้าเราไม่แพงค่ะ จับต้องได้ค่ะ มี partner บอกว่าไม่ให้พูดคำนี้ว่าไม่แพง เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่ อะไรนะราคานะคะจับต้องได้โอเคค่ะใช่ใช่ราคาจับต้องได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบอกว่าสินค้าของปุ้ยนะคะสินค้าของปุ้ยแล้ววันนี้เป็นสินค้าของปุ้ยแล้วนะคะอันก็คือมันเหมือนสินค้าของเราให้เราคิดค่ะว่าสินค้านี้เป็นของของเราค่ะ นะคะเราจงเราจงมั่นใจแล้วเห็นคุณค่าของสินค้านี้ว่าเป็นสินค้าที่ absolute quality absolute price มันทำให้เราสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจมันทำให้เราใช้ได้อย่างต่อเนื่องแล้วมันทำให้เราให้สวยเสร็จถูกต้องไหมคะสวยสำเร็จได้โอเคไหมคะแล้วพอเราสวยสำเร็จได้สิ่งต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นคะ มีรายได้ค่ะคุณจะเป็นกลายเป็นคนมีรายได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สินค้าที่เขาพูดถึงอีกอันหนึ่งนะคะเมื่อเมื่อกี้นี้สวยเสร็จแล้วก็คือเป็น Absolute ถูกต้องไหมคะใครใช้ Absolute บ้าง ทุกคนใช้ Absolute นะคะแล้วคนที่ยังไม่ได้ยกมือยังไงคะเดี๋ยวออกไปซื้อเลยใช่ไหมคะ นะคะแล้วก็แปรงสีฟันค่ะ Toothbrush แปรงสีฟันนี้ก็มีราคาถูกและดีมากๆนะคะ ปุ้ยเป็นคนหนึ่งค่ะที่ เรื่องแปรงสีฟันเนี่ยเป็นเรื่องเป็นคนที่เรื่องมากมากๆนะคะเราจะต้องบางทีก็แข็งไปนิ่มไปนะคะบางทีก็ใหญ่ไปเล็กไปนะคะมันก็ไม่ไม่ไม่สามารถใช้ได้อย่างถูกใจได้ง่ายๆนะคะแล้วส่วนมากสินค้าที่เราถูกใจก็จะมีราคาที่สูง วันนี้ค่ะพอปุ้ยมาเจอ Toothbrush ของ Atomy อะไรเกิดขึ้นคะ ปุ้ยไม่เคยเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้ออื่นเลย สายตาปุ้ยไม่เคยมองยี่ห้ออื่นเลยจริงไหม ไม่เคยคิดจะไปซื้อยี่ห้ออื่นเลยนะคะเพราะว่า Atomy ค่ะมีแปรงสีฟันที่กินขาดจริงๆนะคะในด้านของสินค้าในด้านของเอ่อเอ่อคุณภาพของสินค้าแล้วก็ในด้านของราคานะคะซึ่งเขาขายวินาทีต่อหนึ่งด้ามเป็นไงคะ เยอะไหมคะ เยี่ยมใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นสินค้าอีกอันหนึ่งก็คือเฮโมฮิมค่ะเฮโมฮิมอันนี้ก็สุดยอดมากๆนะคะสินค้าตัวแรกที่ปุ้ยตัดสินใจซื้อก็คือตัวนี้ค่ะเรื่องของเรื่องมาอยู่ที่ปุ้ยไปประเทศเกาหลีใต้วันที่ปุ้ยบอกว่าปุ้ยตัดสินใจทำไปเกาหลีใต้เร็วไปดูธุรกิจไปดูบริษัทเร็วปุ้ยเลยตัดสินใจเร็วนะคะวันนั้นสปอนเซอร์ปุ้ยเป็นโรค เอส แอล อี สปอนเซอร์ เช้ามาก็ให้กินเฮโมฮิมตอนก่อนนอนก็ให้กินเฮโมฮิมทั้งหมดหกวันค่ะ ปุ้ยกลับไปถึงบ้านปุ้ยแปลกใจว่าทำไมปุ้ยถึงไม่เพลียเพราะปกติเช้ายันเย็นแบบนั้นอ่ะคือดึกมากกว่าจะได้นอนได้นอนนะคะในแต่ละวันแล้วปุ้ยจะต้องเพลียมากๆแต่ปุ้ยกลับไม่เป็นไรเลย ปุ้ยก็เลยโทรศัพท์ไปถามสปอนเซอร์ว่าคุณเอาอะไรให้ดิฉันกิน คุณเอาอะไรให้ดิฉันกินเขาให้กินอย่างเดียวแต่เขาไม่บอกว่ามันคืออะไรนะคะ วันนั้นตั้งแต่วันนั้นค่ะปุ้ยขอซื้อนะคะขอซื้อเฮโมฮิมกินแล้วปุ้ยก็แบ่งให้สามีที่เป็นมะเร็งทาน ทำไมรู้ไหมคะคุณหมอกระซิบบอกปุ้ยว่าสามีปุ้ยจะเสียอีกหกเดือนข้างหน้าแต่ปรากฏว่าสามีปุ้ยอยู่ต่อไปอีกสามปี เพราะพอพอเขาสมบูรณ์ปุ๊บพอสามปีหลังนั้นนะคะเขากลับไปดื่มเหล้าเห็นไหมเราเรามาพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะปุ้ยก็เลยบอกว่าวันนี้ถ้าเขาไม่กลับไปดื่มเหล้าวันนี้เขายังดื่มเฮโมฮิมของปุ้ยโดยที่ไม่ดื่มเหล้าปุ้ยเชื่อว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ อันดับหนึ่งของปุ้ยแล้วอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นสินค้าที่ส่งออกมากที่สุดในเกาหลีใต้ นะคะ เป็นสินค้าที่เป็น functional food อันแรกที่สามารถส่งออกได้เยอะมากกว่าตอนนี้มากกว่าโสมแล้วเป็นยังไงคะ สุดยอดไหมคะเฮโมฮิม สุดยอดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือ Absolute ที่ปุ้ยพูดเมื่อสักครู่นี้อันนี้ก็เป็นยอดขายอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมความงามเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะหน้าเป็นไงคะเงานะคนที่ใช้อะโทมี่ทุกคนหน้าหน้าสวยมากๆคุณภาพหน้าแพงค่ะ นี่คือสิ่งที่ปุ้ยกำลังจะพูดมันเกินสวยค่ะ นะคุณภาพหน้าของเราจะเป็นสินค้าที่ทำให้เราหน้าแพงปุ้ยบอกเลยค่ะว่ายุคต่อไปนี้ค่ะ ยุคที่เขาจะมองว่าคุณคนรวยหรือคนจนนะคะจากนี้เป็นต้นไปในปี สองพันยี่สิบห้า เขาจะไม่ได้ดูค่ะว่าคุณมี accessory อะไรเขาจะไม่ได้ดูว่าคุณใช้อะไร เขาจะดูว่าคุณมีสุขภาพดีแค่ไหนนั่นเอง คนที่เป็นคนที่มีสุขภาพดีผิวดีนะคะดูแลตัวเองดีนั้นหมายถึงคุณเป็นคนรวยค่ะ ยุคต่อไปนี้จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะเขาจะไม่ได้เอาเพชรเอาพลอยมาแข่งขันกันนะคะเขาจะแข่งขันกันด้วยสุขภาพค่ะแล้วปุ้ยขอแนะนำค่ะว่าสินค้าที่ทำเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่สุขภาพเลยเนาะเป็นความงามแล้วเนาะมันต้องรวมกันนะคะทั้งข้างในทั้งนอกนะคะอันนี้เป็นสกินแคร์ที่ทำให้เราสวยส่วนเมื่อกี้นี้เฮโมฮิมทำให้เราร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออยู่ในเทรนด์ธุรกิจยุคนี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วปุ้ยกำลังจะบอกว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะเป็นสินค้าที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะเพราะว่าอะไรนะคะพระเจ้าเซจงเอาเอาอันหนึ่งก็แล้วกันนะคะพระเจ้าเซจงรางวัลนี้เป็นรางวัลที่เรียกว่ารางวัลเกียรติคุณมากๆเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า สินค้าตัวนี้ค่ะนะคะมีการแข่งขันนะคะกับอุตสาหกรรมเขาเรียกว่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะในหนึ่งปีนี้ค่ะเขามีการแข่งขันปุ้ยบอกว่าวันนั้นปุ้ยไปประเทศเยอรมันท่านประธานปาร์คฮังกิวบอกว่า วันนี้นะคะอะโตมี่ค่ะ อยู่ในหนึ่งในสามของโลกที่มีเทคโนโลยี เป็นจำนวนมากนะคะเป็นเทคโนโลยีสูงๆระดับโลกนั่นเองวันนี้ค่ะปุ้ยกำลังบอกว่า ตัวพระเจ้าเซจงนี้นะคะถ้าเปรียบเสมือนปุ้ยคิดว่าเป็นรางวัลระดับโลกได้ทีเดียวสำหรับปุ้ยนะคะปุ้ยมองดูเพราะเป็นเทคโนโลยีที่เขาแข่งขันกับเซมิคอนดักเตอร์แข่งขันกับโรงงานต่อเรือแข่งขันกับโรงงานต่อเครื่องบิน แต่วันนั้นนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น ฉบับที่นำมาแข่งขันกันสินค้าตัวนี้ค่ะได้เป็นอันดับที่หนึ่งค่ะตบมือให้กับเฮโมฮิอ่ะ สกินแคร์ของเราด้วยนะคะ ค่ะ แล้ว global global อ่า global นะคะ จี เอส ที เอส นะคะ Global Sourcing Global Sale อันนี้ก็เป็นสินค้าแต่ละประเทศนะคะ ตอนนี้ Atomy มีเราแค่เข้าไปในแพลตฟอร์มของ Atomy เราจะเจอสินค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งนี้เป็นเป้าหมายของธุรกิจ Atomy อยู่แล้วนะคะทีนี้ในสินค้าแต่ละเดือนค่ะ มันจะมีสินค้าใหม่เกิดขึ้น ก็จะมีสินค้าทั่วโลกค่ะ ที่เขานำสินค้าที่มี ingredient นะคะดีๆ อย่างประเทศญี่ปุ่นจะเป็นอะไรคะ ไอรูทีน ไอรูทีนของประเทศญี่ปุ่นสุดยอดมากๆนะคะ ประเทศไทยเป็นอะไรคะ กาแฟ ประเทศน้ำยาล้างจานอ๋อทุกคนรู้นะคะ กาแฟน้ำยาล้างจานก็เอาไปขยายไปไปส่งนะคะ เครือข่ายแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มทั่วโลกนั่นเอง ก็ทำให้เราสามารถใช้จับจ่ายใช้สอยสินค้าที่ดีๆทั่วโลกได้ในแพลตฟอร์มของ Atomy นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นอาราบิก้าคาเฟ่ coconut ซึ่งเป็นของประเทศไทยอร่อยไหมคะนะคะแล้วก็จะทำให้เราไม่เป็นไขมันพอกตับด้วย เพราะไม่ใช่เป็น Coffee Mate เป็นไขมันเทียมนะคะ มีใครยังไม่ได้ทานบ้างไหมคะ ยังไม่ได้ทาน โอ้ยังไม่ทาน เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเอาไปให้ทานนะคะนำไปให้ทานนะคะ อร่อยแล้วก็เป็นรสชาตินุ่มนวลนุ่มละมุนนะคะ ไม่ไม่เหมือนโอยัวนะ ใครชอบทานโอยัวอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการเป็นแบบเหมือน dessert กินอาหารว่างหลังทานอาหารเสร็จแล้วก็ทานกาแฟอันนี้ก็จะอร่อยนะคะ พอดีเลยนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นอเมริกาโน่นะคะ ซึ่งเป็นอาอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็กลิ่นหอมมากๆนะคะ อร่อยเช่นกันนะคะ แล้วปุ้ยสัญญากับตัวเองค่ะว่าตอนนี้ค่ะ ปีนี้ปุ้ยไม่มีเอ่อเอ่อกาแฟของยี่ห้ออื่นมากินแล้วนะปุ้ยก็สัญญากับตัวเองว่าปุ้ยจะกินกาแฟของอะโทมี่เท่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะคะ เพราะบางทีออกมานอกบ้านเราก็มาใช้กาแฟนอกบ้านใช่ไหมคะไม่ใช่ของอะโทมี่เรารู้สึกแหมไม่ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ใครจะมาร่วมเป็นเหมือนปุ้ยบ้างไหมคะจะไม่ทานกาแฟของยี่ห้ออื่นเด็ดขาดนะคะเราจะพกไปทุกที่นะคะ ตอนนี้เราจะไม่ซื้อแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ระบบสู่ความสำเร็จของอะโทมี่นะคะปุ้ยกำลังบอกว่าเรากำลังอยู่ในระบบของความสำเร็จของอะโทมี่ค่ะ ทุกคนทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้และอยู่ในทางบ้านนะคะ อยากประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะ ง่ายมากค่ะ งาน ODS ค่ะ งาน Success Academy ค่ะ งาน อี ซี เอ็ม ค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าคุณอยากสำเร็จจริง ถ้าคุณรักคนที่บ้านจริงๆ ถ้าคุณมีคนรักจริงๆปุ้ยบอกว่าคุณต้องมางานแบบนี้ค่ะ นี่คือระบบสู่ความสำเร็จของพวกเราค่ะ ไม่มีใครมาเราก็มาค่ะ เดี๋ยวจะมีคนที่ใช่ตามคุณมาเองค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีใครมาก็เลยไม่มาค่ะบางท่าน นะคะปุ้ยบอกเลยค่ะปุ้ยไม่เคยขาดงาน One Day Seminar ค่ะ ถ้าปุ้ยไม่ไป One Day Seminar ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะปุ้ยก็จะมา One Day Seminar ที่เมืองไทยอ่าที่กรุงเทพที่กรุงเทพค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครเป็นแฟนพันธุ์แท้กับ One Day Seminar บ้างคะ มีแฟนพันธุ์แท้เราจงเพิ่มแฟนพันธุ์แท้ของเราให้มากขึ้นมากขึ้นในประเทศเกาหลี One Day Seminar เขามีจำนวนสมาชิก ห้าพัน คนนะคะ โอเคไหมคะแต่เรามียังไม่มากยังน้อยมากนะคะเราจะช่วยกันค่ะทำให้ One Day Seminar ของเรามีเป็นพันพันคนขึ้นให้ได้ นั่นหมายถึงอะไรรู้ไหมคะนั่นหมายถึงรายได้ค่ะ เราทุกคนจะมีรายได้โอเคไหมคะไม่ใช่มาอย่างเดียววันที่มา พี วี อาจจะไม่เกิดขึ้นคุณมองไม่เห็น พี วี ค่ะคุณมองไม่เห็นรายได้ค่ะแต่คุณรู้ไหมคะว่าที่นั่งของคุณเนี่ยค่ะที่คุณนั่งอยู่เนี่ยคุณจะทำยังไงให้ที่นั่งที่คุณนั่งอยู่มีราคา ฟังดีๆนะคะราคาของที่นั่งเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยค่ะมันมีมูลค่าอยู่คุณจะทำยังไงให้เก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่มีมูลค่า ถูกต้องไหมคะวันนี้คุณมองคุณอาจจะมองกันไม่เห็นมันก็โต๊ะสีขาวเหมือนกันนี่นะเก้าอี้สีขาวเหมือนกันนี่นะแต่ไม่ใช่ค่ะ วันนี้ที่นั่งในอะโทมี่ที่นั่งของการนั่งประชุมเหล่านี้มีราคาค่ะ เราจะทำยังไงให้เก้าอี้ของเรามีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่เราสามารถพาคนเข้ามาในระบบมากแค่ไหนนั่นเอง วิบอกเลยค่ะว่าคนที่เข้ามาในนี้เขาไม่ได้ฟังคุณในโต๊ะประชุมนะคะเขาจะฟังคนที่อยู่บนเวทีที่จะบรรยายให้คุณได้เข้าใจในธุรกิจนั่นเอง บางทีแทบจะกราบกรานเขายังไม่เข้าใจเลยฉันก็ว่าฉันพูดดีกว่าคนอยู่บนเวทีนะ อืม ทำไมเขาถึงไม่เชื่อฉัน นะคะมีมีคำถามแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆอย่าไปได้เสียใจค่ะเวลาที่ใครปฏิเสธเราเวลาที่ใครบอกว่าเซโนกับเราอย่าได้กลัวค่ะอย่าได้อย่าได้รู้สึกเสียใจแม้แต่นิดเดียว ให้คิดว่าเขายังไม่เข้าใจ โอเคไหมคะ ถ้าคุณคิดอย่างนี้ปุ๊บคุณจะไปต่อได้ค่ะคุณจะไม่ไปนอนหลับอยู่ที่บ้านแล้วก็แอบน้อยใจอยู่คนเดียวว่าทำไมฉันบอกเขาแล้วเขาถึงไม่ซื้อของของฉันโอเคไหมคะวันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะพวกเรานะคะชาวอะโตมี่ทุกคนจะไม่น้อยใจใครอีกแล้วถ้าใครไม่ซื้อของของเราถูกต้องไหม นะคะแต่เราจะบอกจนกว่าเขาจะซื้อของของเราโอเคไหมคะ วันนี้ปุ้ยขอขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ